ต้องขอบคุณทีม Go Go Trip Thailand ด้วยนะคะ มันต้องทันดิวะ
เราต้องเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ได้เห็นพระอาทิตย์ ตก ของปี 2020 มันต้องไปไว้
ชันสัตว์
แต่ขณะนี้เวลาประมาณ 4:50 นะคะกำลังจะเดินทางขึ้นไปยอดดอยหลวงเชียงดาวนะคะเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
นี่นะคะบรรยากาศทะเลหมอกในวันนี้ สวยมาก เย้ และตอนนี้นะคะ Wanwandjourney อยู่ที่ <laughs> วันนี้เราจะไปขึ้นเขาดอยเชียงดาวกันนะคะ แอบมาเที่ยวกับ Go Go Trip Thailand แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าเรามา จริงๆเขาคงไม่รู้จักเราอะ <laughs> เขาไม่รู้จักอยู่แล้ว <laughs> เงี้ยเพื่อนร่วมทริปเยอะมากแต่เราไม่รู้จักใครเลย เย้ไป
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ โดยปกติแล้วจะไม่มุ่งเน้นในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับ แต่จะมีการผ่อนปลนในบางช่วง หรือว่าเพื่อให้นักศึกษาธรรมชาติเข้าชมธรรมชาตินะครับ ในเมื่อเราเป็นนักศึกษาธรรมชาติที่ดี ก็จะต้องปฏิบัติตามข้อห้ามกฎระเบียบของทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวอย่างเคร่งครัดนะครับ ผมขอให้เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
มันก็จะแบบว่าวุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดให้ขึ้นเขานะคะ ก็ ไปแล้ว <laughs> ยังพูดไม่จบเลย ยอดมันน่าจะอยู่เหนือเมฆ พรุ่งนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะ ทางแบบว่าค่อนข้างวิบาก ต้องแบบว่านอน โอแม็กมันก็แบบดูไม่เขย่าเนาะ แต่เรื่องจริงคือแบบว่า ไม่ไหวแล้วจ้ะ ถึงแล้ว นึกว่าจะหลังหักตายแล้ว ตอนนี้เราก็ นั่งรถมาจนถึงทางขึ้นแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็คือต้องไปที่อุทยานก่อน แล้วก็เอาบัตรประชาชนที่เราลงชื่อเอาไว้ก่อนนะ เอาไปให้ที่อุทยานนะคะ หลังจากนั้นก็นั่งรถมาทางวิบากมากประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ โคตรวิบากหลังจะหัก ตรงเนี้ยมันใกล้ๆยอดแล้ว ขนาดใกล้ยอดแล้วอะ แต่ว่าก็ยังต้องใช้เวลาเดินเท้าขึ้นไปอีกประมาณ 4-6 ชั่วโมงแล้วแต่ความเร็วความช้านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไหร่ ได้ข้าวกลางวันมาแล้วนะคะ ก็แอบมานั่งยองๆกิน นั่งรถเหนื่อยมากอะ คือตอนนี้กินอะไรก็อร่อยหมดอะ ไกลนะจ๊ะไม่ใช่เล่นๆ
จะเป็นชุดขับถ่ายนะคะ ซองปัสสาวะ2ซอง ใช้ได้ประมาณ 1-2 ครั้งต่อซองอะ2 วัน 1 คืนฉี่ได้4 ครั้ง แต่ว่าก็ไม่รู้อีกว่าถ้าฉี่เยอะอะห้ามฉี่ข้างบนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ระบบนิเวศมันเปลี่ยนต้องเก็บลงมาด้วยนะ ทั้ง2อันนี้ถุงดาวแบบนี้4ใบ ใบหนึ่งเก็บขยะลงมา และอีกใบหนึ่งอะให้ขับถ่ายก็คือให้อึใส่อึ <laughs> ใส่อึแล้วทิ้งไว้ข้างบนนะคะลำบากตรงฉี่ได้4ทีเนี่ยแหละ หรือไม่ก็2หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
เส้นทาง ไปแล้ว อยากได้ ทางแบบว่าลื่นมากจ้ะแม่ บืดนิดเดียวพลาดนิดเดียวคือเจอกันตีนดอยเลยนะจ๊ะ ข้ามยังไงอะ ถ่ายกับดัก ก้มใช่โอ๊ยเก่งอะ
ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ เหมือนเราเป็นกลุ่มแรกที่มาตอนเปิดดอยเลย วันนี้ก็คือวันที่1นะคะ ตั้งใจจะมาเหยียบคนแรกเลย เหยียบยอดเขา มันก็จะลักษณะเหมือนแบบมาถางหญ้านิดนึงอ่ะ มันปิดมาแบบปีนึงอะนะคะ รกมากแม่ คันไปหมดแล้วเนี่ย ดีนะเสื้อดี
เดินทางต่อพูดมากเดี๋ยวมันเหนื่อย
หญ้าข้างทางแม่งเหมือนไปกับดักอะเอาไว้ล่อ จิ้มลงไปอะแม่งลงโพรงข้างทาง
เลยครึ่งทางมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรู้กันว่า 3.5 กิโลเมตรสุดท้ายมันเป็นยังไง ยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ มันเหมือนแบบก็ไม่ได้ถืออะไรขึ้นมาเลยไง <laughs> ไม่เหนื่อย เหมือนมันยังไม่เจอทางที่เป็นทางขึ้นเลยอะค่ะ ยอดมันก็ยังแบบสูงอยู่พูน ยอดอยู่นู่น ตอนนี้อยู่บริเวณดงกล้วยป่าแล้วนะคะ ต้นมันจะแบบสูงๆ มันมีกล้วยกินไหม เพราะว่าตอนนี้หิวมากเลย พลมาบอกกล้วยป่าไม่อร่อยหรอก เหมือนจะด่าเป็นไกลๆว่าอย่าหาทำ ก็พูดเล่นไม่ได้กินจริง
เราผ่านจุดนั่งพักจุดที่4มาแล้วนะคะ แต่ตอนที่เดินมา มันเป็นทางเดินลงแบบลงจ๋าเลยอะเดาได้ไม่ยากอะว่าข้างหน้ามันต้องเป็นทางเดินขึ้นโคตรชัน
ไม่ผิดจากที่เดาจริงๆ มาแล้วจ้าทางเดินขึ้น จริงๆอ่ะควรจะแบบหยุดถ่าย
ตรงนี้เขาเรียกว่าสามพี่น้อง อันไหนคนแรกอะคะ คนแรกอยู่ซ้าย คนแรกอยู่ซ้าย ซ้ายไปขวา คนนี้คนแรกอันนี้2คน
กลมๆนี้นะเป็นฟอสซิลหอย มันจะอยู่ตรงเนี้ย สามพี่น้องค่ะ
พี่เขาบอกว่าเหมือนเดินจงกรมตอนนี้ ซ้ายย่างหนอ ขวา
ถ้าเร่งเครื่องไปเดี๋ยว
พักแป๊บเดียวพอเดี๋ยวเหนื่อย
มาเจอแล้วจ้าถึงแล้ว โอ้ ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เฮ้ยพลดมยาดมเลยเหรอวะ <laughs> ขอดมมั่ง <laughs> ถึงนานยัง
3:30นี่กี่โมงละ
ถึงก่อนแบบ
4:30
40ถึงก่อนชั่วโมงนึงเลยเหรอ
เป็นไงบ้างครับ ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวขึ้นไปกันเลยนะ ไม่ดูแล้วพระอาทิตย์ตก <laughs> และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของกลุ่มที่ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ได้เต็นท์มาเรียบร้อยแล้วนะคะของ K2 ว้าย คันอะ มันยังโหยงโยงโยงโยงอยู่ เดี๋ยวเราแบบจัดการให้มันหายโยงก่อนนะคะ เฮ้ยดีอ่ะ นอนคนเดียวด้วย เหมือนเต็นท์มันนอนได้2คน แต่ว่าเหมือนเราจองมานอนคนเดียว ต้องขอบคุณทีม Go Go Trip Thailand ด้วยนะคะ หิวมากอ่ะ กลัวขึ้นไม่ไหว เขาบอกว่าจะทอดเฟรนช์ฟรายให้กินก่อนแล้วท้อง จัดไปเดี๋ยวกินเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน สรุป mission แรกก็สำเร็จไปแล้วนะคะ เอ้ย ไม่ได้สำเร็จดิ <laughs> งง ตอนที่เราออกมาก็เที่ยง15ขึ้นมาถึง 4 โมงครึ่ง ก็ใช้เวลาเดิน 4 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นเอง สุดยอดไปเลย mission ต่อไปเนี่ย เราต้องขึ้นไปให้ทันพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเส้นยาแดงแล้วต้องไปแล้ว เอ้ย แล้วเมื่อกี้ถือว่าสำเร็จป่าวะ 4 ชั่วโมง 15 นาที ได้นะ ได้ รอไปพร้อมกันนะคะ กับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะลงมากินชาบูกัน อุ๊ย จริงป่ะคะ <laughs> ขอยืมหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ เพิ่งถึงเหรอคะ อ๋อ เนี่ยความพังพลาดนะคะ ไม่ได้เอาไม้มา ไม่ยากใช่ไหมคะทาง
ก็จะว่าไม่ยากก็ยากอยู่ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เอามา
Run.
ใกล้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวเองตรงเนี้ย แต่พระอาทิตย์อ่ะ มันแบบจะไปแล้วอ่ะ ขาเดินไม่ไหวละ เดี๋ยวใช้ใจขึ้นไปแทน <laughs> มันต้องทันดิวะ
เราต้องเป็น กลุ่มคนกลุ่มแรกที่ได้เห็นพระอาทิตย์ ตก ของปี 2020 มันต้องไปไว้
ไอ้ ชันสัตว์ เอาวิวแถวนี้ก่อน ก็คือว่าอีกนิดเดียวเท่านั้น ไม่เกิน 30 วิ เนี่ยแหละ ยอดถึงแล้ว ยังสวยอ่ะ โห ฝั่งนู้นโคตรสวยอ่ะ ถือว่าทำ mission สำเร็จนะคะ ก็คือเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตก เย้ โห โห โคตรสวย หมูกระทะนะคะ สิ่งที่เราต้องเจอต่อไป เอ้ยไม่ใช่หมูกระทะด้วยว่ะ ชาบู เหมือนมาจับกบอ่ะ เฮ้ยวันนี้เราจะมาจับกบกัน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องเขาส่งให้ตลอดทางเลย ผิดทางเหรอวะ เฮ้ย เต็นท์เราแบบว่าอยู่ติดกับโรงครัวนะคะ ที่หลังแบบหล่นปุ๊บแบบจกขึ้นมาเลย <laughs> แล้วก็แบบ
ได้แล้วกินได้แล้ว
หันษา
ไม่ได้มันละลาย เป่าเป่าเป่า เป่าเป่า อันนี้ advance อ่ะ advance กินแต่สามชั้น
มีประสบการณ์แล้ว เรามีประสบการณ์แล้ว
แล้วฝั่งนี้ก็กำลังกิน
ติดเติมจ้า
บาร์บีคิวเมลอนนะครับมัสเมโล่ไม่ใช่เมลอน
เดี๋ยวเมลอนมาไงพองแล้วพองแล้วน้องพองโตแล้ว
บาร์ อุ้ยสวย
มัชเมลโล่
ครับ
ค่ะที่ทุกคนเขา give up กันแล้วนะคะ สองคนนี้ก็ เมามันว้ายเดี๋ยวอย่าเทใส่
ใช้พลังงานไปเยอะนิดนึงครับวันนี้
อันนี้คือแบบ the best จริงๆอ่ะ ปกติก็ไม่กิน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น วันที่2ของการอยู่ที่ดอยเชียงดาวแล้วนะคะ จริงๆแล้วเรานัดกันไว้ประมาณ ตีสี่ครึ่ง แต่ขณะนี้เวลาประมาณตีสี่ห้าสิบนะคะ
กำลังจะเดินทางขึ้นไปยอดดอยหลวงเชียงดาวนะคะเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นยังไม่ตื่นเลยอะแต่ว่าต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วมันมืดด้วยเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยดีกว่านะคะวันนี้ต้องไปทำ mission ที่3ให้สำเร็จนะคะไปกันเลย เย้
เยอะเหมือนกันนะ คนเยอะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ ใช่ 36 นาทีเองอะตอนแรกอะคิดว่ามันจะเดินยากกว่านี้ เพราะว่าฝนมันตกด้วย เดี๋ยวทางลื่นแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอากาศเย็นหรือเปล่านะคะ ก็เลยแบบไม่เหนื่อยมาก เดี๋ยวจะเดินไปข้างหลังตรงนู้นอีกตรงนึง คิดว่าตรงนู้นน่าจะเห็นทะเลหมอกสวยกว่านะคะ นี่คือเพื่อนๆร่วมชะตากรรมนะคะ
ฮัลโหล
จะเดินไปตรงนู้นป่ะคะ อ้าว
ผมตั้งทำแบบ
I can trip
ครับผม
ดูขี้เลียงผาไหมครับ
จะเดินไปทางนู้นนะคะ ไหน
นี่ครับ
พี่จะไปใช่ปะ
ไม่เห็นตัวเห็นขี้เองดีครับ
เดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย
ส่องไฟสว่าง
โก โปรบังหมดจ้า ตอนนี้ก็ ตีห้าห้าสิบห้าแล้วนะคะ ก็พระอาทิตย์ใกล้ๆจะขึ้นแล้ว แต่ว่าที่พีคคือฝั่งตรงข้ามพระอาทิตย์ตรงนี้ พระจันทร์ยังอยู่เลยจ้า เกือบเห็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ในเฟรมเดียวกัน รอพระอาทิตย์ขึ้น แสงจันทร์มันก็สว่างด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง สวัสดีค่ะ และนี่นี่ <laughs> และนี่นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ และนี่คือ Wanwandjourney นะคะ กับกลุ่ม Go Go Trip Thailand ใครไม่ใช่ก็เหมารวมหมดอะ หมอกแน่นโคตรโคตรแน่น ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าพวกเราเป็นคนกลุ่มแรกนะคะ ที่ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นณดอยหลวงเชียงดาวในปี 2020 เย้
เย่ด้วย
สองสามเย้ โอ้โห โคตรดี ไม่ยอมลงกันเลยนะ มา
ใจ
ท่าได้ครับ
เจ้าเอ๋ย
สวย
เฮ้ยท่านี้น่ารักดีอ่ะ
ครั้งช่างเบาดังขนนก
เออ สวย เหมือนวิ่งอ่ะ
ปลิวลอยไปตามแรง
นี่นะคะ จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะเป็นมุมที่
เรียกร้องของใครผู้ใด
มีทิวเขาเยอะนะคะ อยู่ดีๆก็มี
ใจ เจ้าเอ๋ยมีเรื่องสนุกในอากาศใช่ไหม
หมอกจากไหนไม่รู้มา ก้อนใหญ่มาก โคตรสวยอ่ะ
ถึงไม่ยอมกลับมา
บอกเลยนะว่าถ้ามาแล้วอ่ะ มุมไหนต้องได้ทุกมุม
อยู่กับตัวเราเสียที
เอาให้ครบนะคะ เพราะว่าเดินขึ้นมาเหนื่อยมาก แต่ละคนก็แบบ
ใจ เจ้าเอ๋ย
ยืนบนฟ้าอย่างนี้ เหยียบเมฆอย่างนี้นะคะ
ที่เป็นอยู่คงไม่สุขใจใช่ไหม เจ้าจึงชอบแอบหลบหนีไปชื่นชมดอกไม้ตามลำพัง
อยู่บนนี้ประมาณตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะถึง
ใจ เจ้าเอ๋ย
ตอนนี้ 8 โมงละ
เมื่อเจ้าไกล
ลงแล้วนะคะ
แรงอ่อนล้า มองไปไม่เห็นทางใด
ระวังนะคะ
เจ้าจงกลับมา
ตอนนี้ก็เริ่มเก็บของจะลงกันแล้วนะคะ นี่คือข้างหลังนี้เสื้อส้มๆคือคุณน็อตนะคะ เป็นพ่อครัวเป็นคนดูแลของทริปนี้นะคะ ดูแลดีมาก entertain ดีมาก แล้วก็ถ่ายรูปดีมาก <laughs> ต้องขอบคุณด้วยนะคะ นี่ผลงานของคุณน็อต น้ำทิ้งไว้ในเต็นท์เย็นเจี๊ยบเลยอะโอ้ย มันติดยี่ห้ออะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะน้ำ <laughs> อีกอย่างหนึ่งตอนแรกก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมฉี่อะ ฉี่เข้าไปแล้วมันไม่เป็นวุ้นเหมือนที่เขาบอก แต่จริงๆแล้วอะลองเปิดดูแล้วอะนี่ มันเป็นวุ้นจริงๆ เปิดดูสวย <laughs> ฉี่ไปทั้งหมด2ครั้งนะคะ ดูแปลกๆเนาะเอาฉี่มาอวด แล้วตรงนี้ก็วางข้าว แล้วก็โชคดีมากที่วันนี้วันไม่ปวดหนัก เพราะถ้าปวดหนักนี่คือแบบ คุณพระ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะเป็นประสบการณ์ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงไปข้างล่างนะคะ
เริ่มทยอยลงกันแล้ว เดี๋ยวเราเดินลงไปก่อน สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเขาเดินเร็วกันมาก นี่วันสุดท้ายแล้วลาก่อน ลาก่อนเชียงดาว เดี๋ยวมาใหม่จ้า ล้มแล้วแบบ อุ๊ย นิ้วฉีกนี่หว่า
หากคืนนี้มีเรา
เชี่ยนิ้วฉีก
ใต้เงาของดวงดาว
เฮ้ยนิ้วฉีกอะ ไม่เป็นไรคือล้มแล้วแบบ
ไม่มีใคร
ไอ้ตรงนี้กระแทกหิน แต่ประเด็นคือ
บนท้องฟ้าที่เคย
นิ้วฉีก งงไหม งง
เห็นคงสดใส
ไปต่อจ้ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเดินมาเดินขึ้นมา
เพราะเธอ
แล้วเจอจุดนี้ บอกได้เลยว่าคุณใกล้แล้วนะ <laughs> เดินขึ้นไปอีกประมาณ 1 ชั่วโมงถึง
พระจันทร์เปลี่ยนสี
2 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าหลังจากตรงเนี้ยจะเป็นทางชันขึ้นไปตลอดเลย
มีความคิดถึงเธอ
ก็อาจจะ
ไม่เปลี่ยนไป
เหนื่อยนิดนึง
โปรดจับมือฉัน
ใกล้แล้วแหละคิดว่าเดี๋ยวมันเดินทางไหนล่ะเนี่ย
ไว้เพราะฉันกลัว ว่าฉัน
อ๋อ ทางนู้น
จะหายไป
เดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลงไม่เป็นไรเลย มาล้มเอาตอนวันสุดท้ายตอนจะกลับจ้า สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ <laughs> พร้อมรับวันแบบเดินทางบ่อย แล้วก็แบบเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆซุ่มซ่ามค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ตอนนี้นะคะอยู่กับ แก๊งแล้วนะคะ ลงมาตอน 9:10 น.นะคะ ลงมาถึงตรงเนี้ยเที่ยง 29 นาที
30ไปละเดี๋ยว9 10 11 12 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 20 นาที คุณนิวกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่งครับ
คือจริงๆอ่ะ Wanwandjourney ก็แบบจะลงมาเร็วเหมือนกันแหละ ติดที่แบบล้มไง <laughs> สไลด์ลงมาขาโดนหินเนี่ยตอนนี้คือแบบบวมมาก แต่ว่ายังไม่กล้าดูกลัวไม่กล้าเดินลงนะคะ เดี๋ยวคงต้องไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ผู้ร่วมชะตากรรมเรานะคะกำลังดูด
ลูก เพื่อจบดูดลูก ดูด <laughs> แต่ก็จบ
มันก็มีหลายครั้งเหมือนกันค่ะที่เรารู้สึกท้อ อยากหยุดแล้วก็อยากนั่งพักให้มันนานกว่านี้ แต่ว่ามันก็จะมีเสียงในหัวที่ดังขึ้นแล้วก็ทำให้เราต้องลุกขึ้นยืน เราคิดถึงจุดหมายปลายทางของเรา คิดถึงเป้าหมายของเรา แล้วก็อะไรที่ทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ เราจะแพ้ได้ไงอะ
หากคืนนี้มี
แต่สุดท้ายแล้วการเดินทางของ
เรา
Wanwandjourney ในครั้งนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ทะเลหมอกหรือว่าวิวร้อยล้านอะไร
ใต้เงาของดวงดาว ไม่มีใคร
แต่มันคือคำว่ามิตรภาพ
บนท้องฟ้าที่เคย
ขอบคุณเพื่อนร่วมทริปทุกคนที่แม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันมาก่อน
เห็นคงสดใส
ขอบคุณที่ทำให้ทริปนี้มันมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความสุข
เพราะเธอ หากพระจันทร์เปลี่ยนสี
มันจะกลายเป็นช่วงเวลาที่เราจะไม่ลืมตลอดไป
มีความคิดถึงเธอ
ขอบคุณนะ
ไม่เปลี่ยนไป โปรดจับมือฉันไว้เพราะฉันกลัว ว่าฉัน จะหายไป มี